ปั๊มติ๊กในรถยนต์ของคุณยังสุขภาพดีอยู่หรือเปล่า วันนี้เราจะมาแนะนำปั๊มติ๊กจาก TOP PERFORMANCE สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิโกไอทีครับคุณผู้ชมกำลังชมซีรีส์ขับรถดีๆกับแบรนด์ TOP PERFORMANCE อยู่นะครับหลังจากที่ได้ชมตอนแรกไปแล้วนะครับผมกับคุณปอได้แนะนำให้รู้จักกับแบรนด์ TOP PERFORMANCE เป็นแบรนด์อะไหล่รถยนต์ของคนไทยนะครับรู้จักกันไปแล้ววันนี้นะครับในตอนที่2นะครับเราจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ของ TOP PERFORMANCE กันด้วยผมอยู่กับคุณแต่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แต่นะคะก็ดูแลในส่วนของการขายออนไลน์ทีมออนไลน์แล้วก็ฝ่ายการตลาดออนไลน์ค่ะ
ครับ นี่วันนี้ผลิตภัณฑ์ของ TOP PERFORMANCE ซึ่งจริงๆมีเยอะมาก
เยอะมากค่ะ
เราจะพูดถึงชิ้นไหนเป็นชิ้นแรกดีครับ
แต่ยกตัวอย่างปั๊มติ๊กก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ปั๊มติ๊กโอ้โหนี่อุปกรณ์สำคัญเลยนะฮะ
อ่า ใช่
ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ขับรถนะครับ
อืม
ถ้ามีปัญหาปั๊มติ๊กนะครับคุณจะไม่มีคำว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้เพราะถ้าปั๊มติ๊กหลับคุณจอดแน่นอน
อ่ะไม่มี ใช่ค่ะ
คุณไปไหนต่อไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นปั๊มติ๊กจึงเป็นอุปกรณ์สำคัญมากๆในรถยนต์ของคุณวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องปั๊มติ๊กและเราก็จะดูประสิทธิภาพของปั๊มติ๊กของ
ไปต่อไม่ได้
TOP PERFORMANCE กันด้วยอันดับแรกเลยเราให้ความรู้คุณผู้ชมก่อน
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ปั๊มติ๊กนะคุณผู้ชมดูนะฮะภาษาฝรั่งเนี่ยเขาเรียกว่า Fuel Pump แต่ทำไมคนไทยถึงเรียกว่าปั๊มติ๊กครับคุณแต่
เครื่องนี้แต่ถามช่างมาแต่ก็สงสัยเหมือนกันต้องบอกพี่ถามก่อน เพราะว่าปั๊มติ๊กตัวเนี้ยค่ะช่างเขาบอกว่าเวลาเปลี่ยนอ่ะมันจะมีเสียงการทำงานที่ติ๊กติ๊กติ๊ก
อ๋อ
มันก็เลยเป็นที่มาของปั๊มติ๊กค่ะพี่หลาม
ตอนแรกผมก็นึกว่ามันเป็นปั๊มที่ออกแบบโดยคุณติ๊กหรือว่าปั๊มของพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์อะไรเงี้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตอนแรกเข้าใจแบบนั้นเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ confirm โดยช่างมาแล้วค่ะ
<laughs> ไม่ใช่นะ อ๋อเวลาปั๊มตัวนี้มันทำงานนะครับมันจะมีเสียงดังติ๊ก
ใช่
ซึ่งคนขับรถยนต์น่ะไม่ได้ยินหรอก
อ่า
ทุกคนอาจจะบอกอะไรฉันยังไม่เคยได้ยินเลยมันดังติ๊กตรงไหนมันอยู่ในถังน้ำมันรถคุณครับ
ใช่
<laughs> เพราะฉะนั้นช่างซ่อมรถเลยเขาเลยเรียกเป็นภาษาง่ายๆว่าปั๊มติ๊ก
ใช่ค่ะ
แต่ภาษาฝรั่งคือ Fuel Pump Fuel Pump หลักการทำงานของเขาคืออะไรครับ
คือเขาจะเป็นการดูดน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยค่ะมาจ่ายเป็นพลังงานให้กับรถยนต์ขับเคลื่อนได้
ฮะ รถยนต์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีถังน้ำมันอยู่ด้านท้าย
ใช่
เราก็จะต้องมีปั๊มตัวหนึ่งใส่ลงไปในถังน้ำมันแล้วก็ปั๊มสูบน้ำมันส่งมาด้านหน้ารถเพื่อให้ระบบเผาไหม้ทำงาน
ถูกต้องค่ะพี่หลาม
ถูกไหมครับปั๊มติ๊กมีกี่ชนิดครับ
ปั๊มติ๊กของแต่จะมี2ชนิดเลยค่ะ
ครับผม
ก็จะเป็น full pump หรือ complete set แบบครบชุดลูกลอยนะคะ
ฮะ อ๋อ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นเฉพาะมอเตอร์
ครับ อ๋ออันนี้หมายถึงว่าตัวที่เป็น part ของทาง TOP PERFORMANCE ขาย
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วในระดับสากลปั๊มติ๊กมี2ประเภท
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นปั๊มติ๊กแบบในถัง
ในถัง
กับปั๊มติ๊กนอกถัง
นอกถังค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่รถยนต์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับจะเป็นปั๊มติ๊กแบบในถัง
ในถังค่ะ
นะยกเว้นรถยุโรปบางรุ่นที่จะเป็นปั๊มติ๊กนอกถังคนคุ้นเคยก็เวลาเปิด
ใช่
เบาะท้ายรถขึ้นมาเนี่ยนะฮะคุณจะเห็นฝาหนึ่งอยู่บนถังน้ำมันคุณ
อ่า
ชุดนี้แหละเป็นชุดที่มีปั๊มติ๊กอยู่ข้างใน
ใช่แล้ว
เวลาปั๊มติ๊กมันจะเสียเนี่ยมันอาการเป็นยังไงครับคุณแต่
ก่อนอื่นเลยนะ
ครับ
วูบดับไม่ดูดน้ำมันนะคะแล้วก็จะมีไฟโชว์ด้วยนะสำหรับบาง้เคสจะมีไฟโชว์หน้าปั๊ม
โอ นะฮะเกิดจากอะไรรู้ไหมครับในปั๊มติ๊กนี่ครับหัวใจสำคัญเนี่ยอยู่ที่ตัวมอเตอร์ปั๊มของเขาครับ
อ่า
เจ้ามอเตอร์ปั๊มเนี่ยพอคุณใช้งานมาเป็นเวลานานนะ5 ปี 10 ปีมอเตอร์ตัวนี้อาจจะเสื่อมสภาพลง
ใช่ค่ะ
พอเสื่อมสภาพลงกำลังหมุนกำลังปั๊มของมันเนี่ยก็จะเอื่อยลงพอส่งน้ำมันมาไม่ถึงด้านหน้ารถเนี่ยนะฮะรถก็มีปัญหานะฮะสะดุดบ้างดับบ้างบางทีดับกลางอากาศเลยก็มีใช่ไหมฮะวิธีการซ่อมแซมก็คือต้องเปลี่ยนชุดปั๊มติ๊กตัวนี้แล้วพอเวลาเราจะเปลี่ยนปั๊มติ๊กเราก็จะไปที่อู่เขาก็จะบอกว่าเปลี่ยนปั๊มติ๊กส่วนใหญ่เขาจะเปลี่ยนทั้งเซตหรือเขาจะเปลี่ยนเฉพาะส่วนที่เป็นมอเตอร์
ใช่แล้วค่ะ อ่า เปลี่ยน ส่วนใหญ่ถ้าอยากจบอะค่ะพี่หลามเปลี่ยนยกเซตดีกว่า
ครับ
แต่ว่าถ้าสภาพต้องบอกก่อนว่าโครงเนี่ยเขามีอายุการใช้งานของเขาค่อนข้างนาน
ครับ
อู่บางอู่ก็จะบอกว่าเปลี่ยนเฉพาะมอเตอร์ก็ได้ อันนี้ก็อยู่ที่ความพึงพอใจลูกค้ากับอู่และว่าตกลงกันว่าจะเปลี่ยนเฉพาะมอเตอร์หรือเปลี่ยนทั้งเซตไปเลย
เพราะราคาต่างกันนะเปลี่ยนทั้งชุดกับเปลี่ยนเฉพาะมอเตอร์ราคาต่างกันอันนี้เป็นความรู้ให้คุณผู้ชมด้วยนะครับว่าเวลาคุณเข้าไปที่อู่แล้วอู่บอกว่าปั๊มติ๊กเสียคุณต้องถามช่างครับว่าอันนี้ต้องเปลี่ยนทั้งชุดไหมเพราะว่าเขาต้องดูสภาพของทั้งตัวเนี่ยนะทั้งตัวเขาเรียกอะไรนะเขาเรียก housing ของเขานะฮะทั้งหลอดของเขาเนี่ยนะฮะว่ามันยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์หรือไม่นะฮะถ้ามันยังอยู่สภาพสมบูรณ์คุณเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้คุณจะประหยัดกว่าเดิมมากปั๊มติ๊กที่ดีต้องมีคุณสมบัติอย่างไรครับ
ใช่ ก็ ต้อง หนึ่งนะคะ
ครับ
ของแต่ตอนนี้นะคะตรงรุ่นเลยของแต่ตรงรุ่นนะอันนี้ยึดของท็อปเป็นหลักก่อน
ฮะ ครับ ครับผม
ไม่ต้องดัดแปลงนะคะ
ฮะ
ทำงานมีเสียงติ๊กติ๊กติ๊กอย่างที่บอกช่างจะรู้เลยว่าเสียงติ๊กติ๊กติ๊กเนี่ยมันคือความไพเราะของการทำงานเครื่อง
โอเคคือถ้าปั๊มเนี่ยทำงานแล้วมันมีเสียงดังติ๊กมันเป็นปั๊มติ๊กสมบูรณ์แบบละ
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> แล้วก็ความเป็นอะไหล่หรือว่าปั๊มติ๊กของ Top Performance จุดเด่นเขาคืออะไรครับ
ของเรานะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าปั๊มติ๊กของท็อปอะค่ะพี่หลามผลิตโดยโรงงานที่ใหญ่ที่สุดอันดับ1
ครับ
ใน 3ของโลก
โอ้โหนี่เราไป OEM มาจากแบบระดับโลกเลย
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะคือเขาอาจจะมาในรูปแบบของแบรนด์อื่นแล้วใส่มาเป็น standard ในรถทั่วๆไปเลย นะฮะแต่นี่คือเราก็ไปสั่งเขา
ใช่ค่ะ
OEM มาแล้วใส่เป็นยี่ห้อ Top Performance เท่ากับว่าประสิทธิภาพของปั๊มติ๊กของ
Top Performance
Top Performance จะเทียบเท่ากับอะไหล่ที่อยู่ในรถ standard มาจากโรงงานเลยระดับนั้นเลย
เคลมตรงนี้เลยค่ะว่าคุณภาพเทียบเท่าศูนย์แต่ราคาถูกกว่าเกินครึ่ง
โอ้โหนี่ตรงนี้แหละที่ทุกคนต้องการคุณผู้ชมดูมาถึงตรงนี้ยิ้มเลยคุณแต่เข้าจุดถูกจุดจริงๆคุณภาพเทียบเท่ารถ standard เทียบเท่าของศูนย์แต่ราคาต่ำกว่าครึ่ง
ใช่
โอ้โหยกตัวอย่างสักรุ่นได้ไหมฮะ
ตัวนี้ข้างหน้าไปเลยค่ะจะเป็น
ฮะ
Altis Duo พี่ๆแท็กซี่ใช้กันเยอะ
ครับผม
ปกติแล้วอะค่ะของแท้ห้างทั้งชุดนะอยู่ที่
ฮะ
11,000 บาท
ทั้งเซตนี้เลยนะ
ทั้งเซ็ตเลยค่ะพร้อมมอเตอร์พร้อมสายไฟพร้อมโครงอะไรเลยแต่ว่าของท็อปตัวนี้ยกชุด
ครับ ครับ
อยู่ที่ 3,500 บาท
ฮ่า
เกินครึ่งไหม
จาก 10,000 นิดๆกลายเป็นเหลือแค่ 3,000 กว่าบาท
ใช่
โอ้โหนี่ประหยัดกว่าเยอะนะครับแล้วก็คุณภาพไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเทียบเท่าของศูนย์ของแท้เลย
เทียบเท่าของสูตรเลยค่ะ
นะฮะสุดยอดมากๆนะครับโอ้โหแล้วมีให้เลือกด้วยนะครับคือคุณสามารถเลือกซื้อแบบทั้งเซตแบบนี้หรือจะเลือกซื้อเฉพาะตัวมอเตอร์แยกต่างหากก็ได้ถ้าเป็นมอเตอร์ก็ยิ่งถูกเข้าไปอีก
มอเตอร์ก็ได้ มอเตอร์แบงค์พันมีทอนค่ะอยู่ที่830 บาท
โอ้โห เรียกได้ว่าบางคนเนี่ยเข้าใจว่าเข้าอู่ไปช่างบอกต้องเปลี่ยนปั๊มติ๊กคุณต้องเสียเงินค่าอะไหล่เป็นหมื่น
ใช่
สุดท้ายคุณอาจจะจบแค่ตัวนี้ตัวเดียว800 บาทแล้วก็ติปค่าแรงช่างให้เยอะๆหน่อยเขาจะได้ happy เพราะเขาอุตส่าห์รื้อออกมาให้คุณ
เลือกออกมาแล้วแล้วที่สำคัญอ่ะนิดนึงพี่หลังของแต่ไม่ได้มีเฉพาะมอเตอร์ให้ไปไงในกล่องตัวนี้จะมีสายไฟกับกรองดิบให้ด้วย
<laughs> ฮะ ฮะ นี่นะฮะโอ้โห
ลูกค้าก็จะได้ไม่ต้องไปล้างของเก่าไงเปลี่ยนของใหม่ได้เลย
ฮะไอ้กองดิบนี่มันคืออะไรครับคุณแต่ครับ
กรองดิบก็คือจะอยู่ในเครื่องนี่แหละค่ะกรองพวกกากน้ำมันอะไรที่เป็นฝุ่นเป็นผงอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อ
ถ้าช่างที่อู่ค่ะเขาไม่เปลี่ยนเขาจะล้างของเดิมใส่
ฮะ
แต่ตัวเนี้ยแต่มีแถมไปให้ซึ่งปกติราคาก็อยู่ประมาณ 30-40 บาทแหละ
อ๋อก็ไม่ต้องไปซื้อใหม่
ไม่ต้องซื้อใหม่ค่ะ
บางทีช่างก็ไม่ได้ขี้เกียจนะครับแต่ช่างไม่มีของสต็อกใหม่เอาไว้ในอู่ถึงเวลาประกอบก็เอาของเดิมล้างไปก่อนแล้วกันเพราะว่าถ้าวิ่งไปซื้อก็เสียเวลาแต่ถ้าเป็น
ใช่ ใช่
Top Performance คุณซื้อเฉพาะมอเตอร์ไปคุณได้กองดิบไปด้วย
ใช่แถมไปในกล่องเลยค่ะ
มีสายไฟให้ด้วยเรียกว่าครบเซตนะครับหรือว่าถ้าชิ้นส่วนทั้ง housing ของมันทั้งหลอดของมันเสื่อมสภาพแล้วนะครับอันนี้ก็จะส่งผลต่อระดับน้ำมันในเกณฑ์น้ำมันเนาะ
ในเกณฑ์น้ำมัน
พวกลูกลงลูกลอยมันก็จะวัดตำแหน่งได้ไม่ดีนะครับคุณจะเปลี่ยนทั้งเซตอย่างนี้นะครับก็ได้เพราะว่าอันนี้ทั้งเซตเนี่ยถูกกว่าศูนย์เนี่ยโอ้โหเรียกว่าถูกท่านนับลงมาเนี่ยนะฮะศูนย์แพงกว่า3เท่าอ่ะ
3 เท่าใช่ค่ะ
โอ้โหนะฮะถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วทุกวันนี้นะครับเขาจะมีมาตรฐานของน้ำมันใหม่ๆรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยบางทีเป็นมาตรฐานอย่าง
อ่า
Euro 5 เนี่ยฮะ
อ่า
ตัวปั๊มติ๊กนี่ support ไหมครับ
ของเราตอบโจทย์เลยค่ะตัวนี้นะคะก็ทำมาเพื่อรองรับ Euro 5 โดยเฉพาะด้วยเหมือนกันค่ะ
นี่รถรุ่นใหม่ๆใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วอายุการใช้งานไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะตัวนี้แต่ทดสอบมาแล้วกับพี่ๆแท็กซี่
นะฮะ <laughs> ทาง Top Performance นี่นะครับเขามีการเชิญชวนพี่แท็กซี่นะฮะที่ขับรถให้บริการเราอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับรับส่งคนเนี่ยนะฮะมาเปลี่ยนปั๊มติ๊กของ
ใช่
Top Performance
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนฟรีเลย
เปลี่ยนฟรีค่ะ
แล้วก็เราทำการจดบันทึกเอาไว้เก็บข้อมูลเอาไว้
ใช่มีการ record ไว้
นะฮะว่าคันนี้เปลี่ยนไปเมื่อไหร่วิ่งไปนานแค่ไหนแล้วติดตามผลเป็นไงบ้างครับตั้งแต่เปลี่ยนให้พี่แท็กซี่ไปคันแรกที่เปลี่ยนไปจนถึงทุกวันนี้
ตั้งแต่ขายมานะ
กลับมาเป็นไงครับ
ยังไม่มีกลับมาเปลี่ยนนะคะ
ฮะ
ยังไม่มีกลับมาเปลี่ยนเลย
โอ้โหเรียกว่าผ่านไปกี่ปีกี่ปีก็ยังใช้งานได้ดีอยู่
ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะผลิตภัณฑ์ของ Top Performance โดยเฉพาะตัวปั๊มติ๊กตัวนี้นะฮะคุณแต่นี่เขาอยู่แผนกฝ่ายขายนะฮะต้องถามงี้ครับเวลาขายสินค้าเนี่ยถ้าสินค้านั้นดีจริงต้องมีอัตราส่วนการเคลมที่น้อยมากๆตัวนี้ อัตราการเคลมเป็นไงครับลูกค้าซื้อไปแล้ว
ถ้าเป็น feedback นะคะของแต่เชิงบวก
ฮะ
100%
feedback คือชื่นชม 100%
ชื่นชม 100% ค่ะ แล้วก็อัตราการเคลมการคืนเป็นศูนย์นะคะ จากการใช้งาน
ศูนย์เลย
ใช่ศูนย์เลย
คือโอ้โหนี่เป็นพนักงานที่ทำงานอย่างสบายใจมากๆวันๆขายอย่างเดียวเลยไม่มีใครมาเคลมเลย
ใช่ ไม่มีเคลม
<laughs> เบื่อเลยเนี่ยมันเซ็งเลยเนี่ยไม่มีใครมาเคลม
มันก็ ใช่ก็จะมีนิดเดียวตรงที่ถ้าลูกค้า
<laughs> ฮะ
อาจเจอของแตกหักอันนี้จะเป็นจากการขนส่งและแต่ก็จะมีเคลมให้อยู่แล้วค่ะในระบบการ
อ๋อ โอ้โห
service ลูกค้า
นี่เป็นไงฮะ service หลังการขายดีมากนะครับถ้าขนส่งมีปัญหากุ๊กกิ๊กเล็กน้อยเราตัดปัญหาเรารับผิดชอบให้เลย
ใช่ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
นี่คือ Top Performance ครับดูแลหลังการขายดีแบบนี้โอ้โห
ถูกต้อง
ช่างอู่ไหนก็ตามหรือว่าคนที่ซื้ออะไหล่ไปซ่อมรถเอง ถ้าเกิดสนใจปั๊มติ๊กของ Top Performance ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ได้เลยค่ะ ก็บริษัทของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่พลับพลาไชยค่ะปากซอยเฉลิมเขต
น
2 เลย
ี่เป็นโชว์รูมใหญ่เลย
ใช่ค่ะหรือ
มาดูเลยครับมีอะไรเยอะแยะมากมาย
ถูก ใช่หรือว่ากิ้งกังโทรมาก็ได้ค่ะที่
นะฮะ ครับ
0618818108 นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งค่ะ
ครับ
จะเป็น 0837568883 ค่ะ
ครับผม
แล้วก็จะมีเพจ Facebook ด้วยฝากด้วยนะคะ
ครับ
เพจ Facebook นะคะ SURES ค่ะ หรือว่าชัวร์
ฮะ
อ่ะ
บางคนไม่แน่ใจไงเข้าไปถามก่อน
ใช่ถามได้
นะฮะว่ามีอะไรตัวนี้ไหมใส่กับรุ่นนี้ได้ไหมใช่ลืมถามไปปั๊มติ๊กของ
ใช่ใช่
Top Performance เนี่ยมีทุกรุ่นหรือเปล่า
ครอบคลุมรถนะคะ ญี่ปุ่นกว่า100รุ่นนะคะ หรือว่าเทียบง่ายๆเลยก็คือ
ฮะ
100% ของรถญี่ปุ่นเลย รถยุโรปเนี่ยก็มีบ้างนิดหน่อย
ฮะ โอ้ สบายใจได้ถ้าคุณขับรถญี่ปุ่นมีทุกรุ่นให้เลือกใช้อย่างแน่นอนรถยุโรปบางรุ่นมีสอบถามก่อนได้
มีทุกรุ่น มีค่ะ ใช่
ถามที่เพจ Facebook
ใช่ชัวร์
เสร็จแล้วไปถามที่ไหนได้อีก
ช่องทางออนไลน์นะคะฝากเลยนะคะShopee
ครับ
Lazada ค่ะ search ได้เลยว่า
ฮะ
Sure Auto Parts
ครับ
SURES AUTOPARTS ค่ะ
ครับผมมี LINE แอดไหม
มี Line แอดค่ะ Line แอดก็จะเป็นแอดชัวร์นะคะ หรือแอด Top Performance ได้เลยค่ะ
ครับผมถ้าคุณอยากได้ปั๊มติ๊กดีๆต้องเลือกปั๊มติ๊กจาก Top Performance ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็แต่ขอฝากโปรโมชั่นนิดนึงไหนๆอยู่กับพี่
โอ้ มีโปรโมชั่นด้วยเหรอ
ใช่ อยู่กับพี่หลามแล้วก็ช่องขับรถดีๆแล้วนะคะ
ครับผม อุ้ย
สำหรับลูกค้าที่บอกว่ามาดูมาจากพี่หลามหรือว่าดูมาจากช่องขับรถดีๆนะคะแต่ให้โปรโมชั่นส่วนลดไปเลยค่ะ
ฮะ ครับ
10% ไม่ต้องใส่โค้ดใดๆเลยพี่หลามแค่บอกว่ามาจากพี่หลามนี่
ราคาก็ถูกอยู่แล้วนะฮะยังลดให้อีก
ใช่
10% นะครับขอแค่คุณบอกว่าดูจากช่องพี่หลามมาหรือว่าช่องขับรถดีๆคุณจะได้ลดอีก
ใช่ ใช่ค่ะ
10% เลย
ใช่แล้วค่ะ
ทุกช่องทางเลย
ทุกช่องทางเลยค่ะ
ทั้งหน้าร้านทั้งทาง Facebook ทั้งทาง LINE และทางช้อปปิ้งออนไลน์
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะลดไปเลย 10% โอ้โหสุดยอดมากๆนะครับใครอยากได้ปั๊มติ๊กหรือรถใครนะครับปั๊มติ๊กกำลังจะหลับถ้าคุณอยากกลับมาได้นะครับคุณต้องเตรียมปั๊มติ๊กของ Top Performance เอาไว้ใส่ในรถคุณครับวันนี้ขอบคุณคุณแต่มากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วพบกับซีรีส์ขับรถดีๆกับแบรนด์ Top Performance ในตอนต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ